สวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นวันที่ ผมนั้นเนี่ย จะมาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับท่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นที่หลายๆท่านเป็นอยู่นะครับ ท่านผู้ชมจะหายไวขึ้น ท่านผู้ชมจะประสบความสำเร็จในการทำได้ง่ายมากขึ้นนะครับเนื่องจากอาจารย์ผมนะฮะโสพลแซ่เจงน้องอาจารย์นะครับ ได้มาแนะนำให้ผมนั้นพัฒนาท่าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมานะ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็พยายามพัฒนานะครับวิธี รักษาหรือท่ารักษาเนี่ยท่าบำบัดเนี่ยเนาะให้มันดีมากขึ้นนะผู้ชมให้มันพัฒนาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะจนกระทั่งผู้ชมเอาไปใช้นะได้เห็นผลจริงแล้วก็เกิดประสิทธิภาพได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษเลยนะครับขอบคุณอาจารย์นะที่มาแนะนำนะครับให้ผมนั้นเพิ่มประสิทธิภาพของท่าให้มากขึ้นนะครับอย่างแรกผมเคยบอกให้ท่านผู้ชมหลายท่านแล้วเนาะว่า ท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ยเวลาทำเนี่ยจะต้องเกิดเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อน แล้วจะมีเสียงดังกรึบใช่ไหม วันนี้จะทำให้ได้ยินเสียงหลังเนาะผมจะเอาไมค์นะครับย้ายมาไว้ที่หลังแล้วลองทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันดังแบบไหนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาเข้าใจกันก่อนหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นคืออะไรนะครับใครที่เข้ามาเจอตอนนี้นะครับถือว่าท่านผู้ชมโชคดีนะที่หลงเข้ามาหรือไม่ได้ตั้งใจเข้ามาหรือว่าตั้งใจเข้ามาก็ตามนะหรือเพื่อนแนะนำเข้ามาก็ตามนะครับคุณโชคดีที่สุดแล้วในวันนี้นะครับถูกหวยรางวัลที่1ยังไม่โชคดีเท่านี้เลยนะครับเพราะนี่คือวิธีรักษา ผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับท่านผู้ชมอาการโคม่าโคม่าหมายความว่าไงโคม่าหมายความว่าขาผมเล็กไปข้างหนึ่งปวดจนขาลีบไปข้างหนึ่ง เล็กกว่ากันไปข้างหนึ่งเดินไม่ได้ลุกไม่ได้นั่งไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ต้องนอนอย่างเดียวนอนติดเตียงอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับเวลานอนเนี่ยขยับนิดเดียวไม่ได้นะขยับจึ๊กปวดเลยครับและขาเนี่ยก็ไม่สามารถเอาลูดไปได้ครับต้องตั้งเด่ไว้อย่างเงี้ยขาเวลานอนขาอย่างนี้ถ้าเอาลงนี่ปวดเลยครับถ้าดันลงไปนี่จะปวดทันทีนะครับนี่แหละที่ผมเป็นนะครับ ผมจะปวดตอนที่ผมหายใจเข้าและหายใจออกท่านผู้ชมนึกดูผมปวดตอนหายใจเข้าและหายใจออก สุดยอดไหมครับทรมานที่สุด ผมไอนิดเดียวผมล้าวไปทั้งตัวเลยครับปวดทรมานน้ำตาไหลนี่แค่ไอนะถ้าจามไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหตกนรกเลยถ้าจามนะครับเพราะฉะนั้นผมคือขั้นโคม่าแล้วนะครับนอนติดเตียงคานเข้าห้องน้ำนอนคว่ำกินข้าวเดินไม่ได้นะครับและผมหายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมด้วยท่าบำบัดเหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้ผู้ชมนะครับ คราวนี้เรามารู้ก่อนว่าต้นเหตุคืออะไรเพราะถ้าเกิดคุณไม่รู้ต้นเหตุนะมันจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ อาการก็คือปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้า ปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้านี่คืออาการรวมๆบางคนก็อาจจะปวดในแก้มก้นในก้นกกนะเอามือกดเข้าไปในแก้มก้นจะรู้สึกว่าเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ในแก้มก้นนะครับไม่ต้องตกใจไม่ใช่เนื้อร้ายนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่ มันมัดหดเข้าไปกล้ามเนื้อที่หดเข้าไปนะครับมันเลยไปเป็นมัดอยู่ตรงนั้นหลายคนก็เอามือคึงมั่งนะมือคึงเอาแหลมๆจิ้มไปมั่งเห็นมุมโต๊ะก็เอาตูดไปเข้ามุมโต๊ะแล้วก็จิ้มตรงก้นให้มันเข้าไปถึงนะหลายๆคนจะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นมันจะพัฒนาตัวเองครับมันจะเริ่มปวดลงไปเรื่อยๆครับปวดที่บั้นเอวปวดที่ก้นกกก้นย้อยแล้วก็ล้าวลงไปที่ขาหน้าแข้งจะมีอาการชาที่หน้าแข้งจะมีอาการชาที่ฝ่าเท้าชาที่ปลายนิ้วเท้าถ้าเป็นหนักก็ชาที่อวัยวะเพศ จะชาที่อวัยวะเพศและชาที่รูทวารถ้าเป็นหนักนะครับสุดท้ายถ้าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันจะหนักขึ้นจนท่านผู้ชมเดินไม่ได้เดินไป3 4 9ต้องนั่ง3 4 9ต้องนั่ง พอพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆคราวนี้3 4 9นั่งไม่ได้แล้วต้องนอนเพราะนั่งก็เจ็บต้องนอนเอาทำไงอะนอนลุกขึ้นมาเจ็บต้องนอนก็ติดเตียงเหมือนผมไงนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับเอาละนี่คืออาการของมันนะครับต่อไปฟังให้ดีนะครับนี่คือสาเหตุสำคัญละ แล้วมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะหมอนรองกระดูกท่านผู้ชมคนเราจะมีกระดูกข้างหลังเรียงกันเยอะเลยนะครับหลายข้อมาก แต่ละข้อจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้ครับมันจะเป็นวุ้นครับท่านผู้ชมลักษณะเป็นวุ้นซึ่งมันคุณสมบัติมันคืออะไรมันจะทำให้กระดูกทุกส่วนนั้นตรงครับรองเพื่อให้กระดูกนั้นนะมีแรง support เหมือนตอหม้อ จะรองให้กระดูกนั้นตรงแล้วก็โค้งงอได้มันเป็นวุ้นไงมันเลย support ให้มันนุ่มและตรงนะครับคราวนี้ไอ้หมอนรองกระดูกตัวนี้แหละครับมันมักจะไหลออกไปครับมันจะไหลออกไปอยู่เรื่อยเลย ไหลมี2แบบ แบบปิ้นกับแบบไหลไปทั้งยวงถ้าแบบปิ้นมันจะปิ้นไปนิดเดียวครับปิ้นไปนิดเดียวเองเวลาไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์ MRI หรือเอ็กซเรย์อะไรก็ตามนะครับจะเห็นว่ามันปิ้นไปนิดเดียวครับประมาณมิล2มิลนะครับ ทำให้กระดูกเสียทรงคราวนี้ไอ้ส่วนที่ปิ้นนี่แหละมันจะไปโดนเส้นเลือดมันจะไปโดนนะไปสัมผัสนะโดนเส้นเลือดเส้นประสาท พอมันโดนเส้นเลือดเลือดจะไปเลี้ยงขาน้อยครับมันจะแบบปิดปิดปิดออกไปน้อยคราวนี้มันจะมีอาการชาขึ้นมาละชาแสบร้อนเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อย นะครับเลือดไปเลี้ยงน้อย พอโดนเส้นประสาทก็จะมีอาการปวดระคายเคืองที่ผมบอกแค่ปวดระคายเคืองเหมือนกับว่าเราผิดท่าเอวเคล็ดขัดยอกมันจะมีอาการแบบนี้ก่อนนะครับนี่คือปิ้น รักษาง่ายทำท่าที่ผมสอนนะครับประมาณสัก ไม่เกินเดือน2เดือนมันจะกลับเข้าที่เดิมครับปุ๊บแล้วมันจะหายเลย ไม่ไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วมันจะกลับเข้าที่เดิมเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับคราวนี้แบบที่2คือแบบไหลไปทั้งยวงอันนี้แหละอันนี้อันตราย ที่ไหลไปทั้งยวงเพราะอะไรเพราะไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันจึงไหลออกไปทั้งยวงแบบนี้ครับพอมันไหลไปทั้งยวงเกิดอะไรขึ้น กระดูกชิดติดกันครับไหลออกไปละไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคราวนี้ไม่โดนแล้วนะคราวนี้ทับเลยครับบับ กลับไม่ได้ด้วยเพราะอะไรกระดูกชิดติดกันเวลาทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI ในอุโมงค์นะครับจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกหายไปครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันกลับไม่ได้ครับ กระดูกมันชิดติดกันครับปิดตายทำให้หมอนรองกระดูกตรงนั้นไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทเอาละ ฟังให้ดีนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้มันไหลไปทับมันจะมีอาการแบบนี้ครับ มันจะไม่แค่ปวดสะโพก แล้วก็ชานิดๆแล้วครับคราวนี้มันจะมีอาการเหมือนแบบว่า ปวดฟันกราม มันเหมือนปวดฟันกราม เหมือนขาหัก เหมือนปวดฟันกรามที่ท่านผู้ชมทรมานน้ำตาไหลนั่นแหละปวดแบบนั้น แต่มันไม่ได้ปวดตรงนี้ครับ มันย้ายไปที่สะโพกกับขา ซึ่งจะมีความปวดที่ขนาดใหญ่กว่า ซึ่งท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะทนไม่ไหว ท่านผู้ชมนึกถึงปวดฟันกราม ใช่ไหมแต่ย้ายลงไปที่ขาครับโอ้โหท่านผู้ชมลองนึกดูนะ ปวดและชามากๆเพราะไปทับเส้นเลือดประสาท เลือดจะไปเลี้ยงขาน้อยทำให้ขานั้นลีบลงลีบลงลีบลงจนเล็กเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อย สังเกต ยิ่งกว่านั้น อวัยวะเพศจะชาจะไม่รู้สึก จะควบคุมปัสสาวะไม่ได้ แล้วถ้าเกิดรูทวารชาด้วย อันนี้หนักเลย เวลาถ่ายก็จะควบคุมยากนะครับ หนักเลย นี่คือไหลไปทั้งยวง ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท นะครับ ทับเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้น ปวดไง ปวดทรมานที่ผมบอกเมื่อกี้โคตรของพี่มหาปวด หายใจเข้าออกปวดหมด ไอนี่ปวดจามนี่ตกนรก นี่คืออาการของมัน อย่าหวังว่าจะเดินนะเดินไม่ได้นะครับ เดินแล้วนั่งไม่ได้นะครับ เดินปวดนั่งปวดต้องนอนครับ นี่คืออาการโคม่าแล้วนะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดนี้คือหมอนรองกระดูกทับเส้น คราวนี้มาดูต้นเหตุฟังให้ดีนะครับ ต้นเหตุก็คือเรานั้นเนี่ย ทำให้มันเป็นเองแล้วยืนนานเกินท่านผู้ชม ยืนนานเกินนั่งนานเกินยกของหนักบ่อยเกิน3สาเหตุ ยืนกับนั่งนานแค่ไหนมันถึงเป็นได้อะถ้าคุณผู้ชมนะยืนหรือนั่งวันหนึ่งนะติดต่อกันเนี่ย3 ถึง 4 ชั่วโมง หรือบางคน5 6 7 8เลยก็ไม่มีนะมีเยอะ แล้วนั่งแบบเนี้ยหลายๆชั่วโมงติดกันนะสะสมครับประมาณสัก5 ปี จนไปถึง 7-8 ปีมันจะมีอาการออกมาเองครับ ท่านผู้ชมสังเกตได้งานประจำที่ท่านผู้ชมทำมีการนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยนะมันจะสะสมสะสมสะสมครับแล้วอาการจะออกขึ้นเรื่อยๆออกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากการนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยนี่คือ3สาเหตุหลักนะครับเอาละไปตรวจดูนะว่าท่านผู้ชมนั้นทำงานอะไรบ้างอาจจะนั่งทำงานออฟฟิศ ขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถเมล์รถยนต์รถแท็กซี่เรือดำน้ำเครื่องบินยานอวกาศ <laughs> เอาเหอะอะไรก็ตามท่านผู้ชมนั่งนานนะ เอาเหอะถ้านั่งนานมีแน่มีให้เห็นนะถ้าสะสมนะครับ นั่งเกินวันละ 5-6 ชั่วโมงสะสม 7-8 ปีเจอนะครับคุณเป็นแน่หมอนรองทับเส้นนะครับยืนนานยืนแบบผมนี่แหละแล้วก็ยืนแข็งๆแบบนี้ไม่ขยับเลยอะทั้งวันบางคนยืนถึง 6-8 ชั่วโมงนะครับอาชีพอะไรบ้างอะรปภ. พนักงานในโรงงานพนักงานในเซเว่นพนักงานในห้างสรรพสินค้าพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัด ช่างตัดผมโอ้โหเยอะมากท่านผู้ชมไปดูเอาแล้วกันอะไรที่มันยืนนานๆนะครับมันจะเป็นง่ายครับท่านผู้ชม คราวนี้มาถึงยกของหนักบ่อยๆก้มยกหนักบ่อยๆอันนี้นั่งง่ายเลยก้มยกของหนักบ่อยๆนี่นะไม่ต้องเยอะ สะสมแค่ 5-6 ปีเป็นแล้วนะถ้าทำทุกวันนะวันละ 5-6 ชั่วโมงทุกวันนะแล้วสะสมประมาณ 5-6 ปีมีอาการแล้วเช่น เกี่ยวข้าวทำพืชไร่สวนกรีดยาง อันนี้เป็นเยอะเลย เยอะเลยนะฮะต้องไปดูเอานะครับ อีก2สาเหตุสุดท้ายครับคือการกระแทกหรือการบิดตัวอย่างรุนแรงกระแทกครับเช่นตกจากที่สูง เล่นกีฬาแล้วล้ม เกิดอาการบิดอย่างรุนแรงนะฮะบิดคลึบอุ้ย บิดอย่างรุนแรงนะครับกระแทกจำไว้เลยนะครับกระแทกกับบิดอย่างรุนแรงทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นได้นะครับกีฬาอะไรก็ตามที่เกิดการกระแทกเงี้ยตึงตึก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 เงี้ยโอกาสเป็นสูงนะครับเช่นอะไรบาสเกตบอลนะครับบาสเกตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อ ฟุตบอล อะไรพวกนี้มันกระแทกตึงตึงตึงนะโอกาสเป็นสูงนะครับคราวนี้ สาเหตุสุดท้ายละ ก็คือการไอและจาม เอาไอและจามเป็นได้เหรอเป็นได้ครับ ถ้าคุณไอแรงเกินไปหรือจามแรงเกินไปโดยที่คุณทำตัวหลวมนะมันมีโอกาสที่หมอนรองกระดูกจะปิ้นออกไปเพราะฉะนั้นเวลาคุณไอหรือจามให้คุณจับหน้าท้องไว้ แล้วเกร็งหน้าท้องแล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งมีหลายท่านนะที่เป็นเพราะไอและจามนะครับโอเคครบกระบวนการแล้ว กับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นหรือปวดสะโพกร้าวลงขาหรือสะโพกหนีบเส้นประสาทหรือสลักเพชรจมแล้วแต่จะเรียกกันไปแต่มันคือหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นคือต้นเหตุของมัน นี่คือต้นเหตุนะครับ มา นี่คือวิธีรักษาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นคือหมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับวิธีทำให้มันหายคือให้มันออกจากเส้นเลือดเส้นประสาทก็คือการง้างกระดูกออกครับกรึบ ให้หมอนรองกระดูกนั้นไหลกลับที่เดิม ให้หมอนรองกระดูกนั้นไหลกลับที่เดิมมันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับนี่คือวิธีรักษาคราวนี้ผมจะสอนวิธีรักษาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะผมนอนติดเตียง 4-5 เดือนผมไม่สามารถทำท่านี้ได้เพราะฉะนั้นมันจะมีท่าบำบัดก่อนสำหรับคนที่นอนติดเตียงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับคนที่นอนติดเตียงแล้วนะแต่นี่คือท่ารักษาก่อนท่ารักษาท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมอ้าขาครับ45 องศาแบบนี้ อ้าแบบนี้นะครับจากนั้นท่านผู้ชมนะครับใช้มือครับ เข้าหากันและชิดติดกันบุ๊บ อย่างนี้นะครับแล้วเลื่อนลงไป เลื่อนลงไปให้สันในมือนั้นไปอยู่ที่ขอบกางเกงในทั้งสองข้างนะครับจากนั้นผู้ชมย่อเข่าลงนะครับแล้วก็ใช้อุ้งมือดันนะครับเอามือเนี่ยจับกางเกงขยุ่มไว้ก็ได้หรือไม่ขยุ่มก็ได้นะครับแต่สันในมือต้องอยู่ขอบเกงในนะครับอุ้งมือดันน่องน้อยๆไว้ย่อเข่าแล้วดันให้แขนตรง แขนจะตรงทั้งซ้ายขวาแบบนี้ แขนตรงทั้งซ้ายขวาแบบนี้นะครับพอตรงแบบนี้เสร็จให้ท่านผู้ชม เข่าตึงแล้วก้มลงไป ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าแขนของผมทั้งสองข้างนั้นแนบลำตัวนะครับพอมันแนบลำตัวอย่างนี้ให้ท่านผู้ชมโยกครับ โยกแบบนี้ครับ30 ครั้ง โยกอย่างนี้30 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้ครบ30นะเวลาท่านผู้ชมโยกลงไปให้ท่านผู้ชมผลักแขนไปด้านหลังด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมโยกลงไปให้ท่านผู้ชมผลักแขนด้านหลังด้วยเพื่ออะไรเพื่อให้กระดูกสันหลังนั้นมันยืดออกจากกันถ้ามันยืดออกจากกันมันจะดังเสียงดังกรึบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะมันดังกรึบยังไงนะมันดังกรึบ เมื่อมันอ้าออกเสร็จปุ๊บกระดูกที่มันปิดเนี่ยมันจะอ้าครับฟึบ หมอนรองกระดูกที่กลับไม่ได้นะครับมันมีใยอยู่นะมันจะย้อนกลับครับฟึบ มันจะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทท่านผู้ชมจะหายเลยนะครับ เก็ตไหมเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหมผมใช้ภาษาชาวบ้านพูดง่ายๆฟังกันรู้เรื่องง่ายๆนะครับอ่ะ ทำตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ เช้าเนี่ยซัดเลยครับ30ครั้ง1เซต พัก30ครั้ง พักก่อนนะพักประมาณสักนาที2นาทีจัดไปอีก30ครั้ง เป็นเท่าไหร่60แล้วใช่ไหม2ครั้งก็60พักก่อนสัก5นาทีจัดไปอีก30ครั้งทั้งหมดก็90 30ครั้งเพราะฉะนั้นในแต่ระยะเวลานะครับ เช้า90ครั้งแบ่งเป็น3เซตเซตละ30ครั้ง กลางวัน เซตละ30ครั้งแบ่งอีก3เซตเป็น90ครั้งนะครับสรุปก็คือเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อย่างละ3เซตเซตละ30ครั้ง โอเคไหมก็เป็น90ครั้ง ต่อช่วงระยะเวลาทั้ง4ช่วงเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ30ครั้ง3เซต90ใช่ไหมเช้ากลางวัน30ครั้ง3เซตก็90ใช่ไหม เย็น30ครั้ง3เซตก็90ก่อนนอน30ครั้ง3เซตก็90เพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่มเข้าไปพยายามสู้กับมันทำให้ได้ ฟังให้ดีนะครับการทำท่าของผมครั้งแรกในเดือนแรกจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นเป็น2เท่า ฟังให้ดีนะครับการทำท่าผมนั้นเนี่ยในช่วงเดือนแรกท่าจะไม่สมบูรณ์แบบแขนจะไม่ตรงจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นเป็น2เท่าเพราะฉะนั้นอย่าตกใจถ้ามันเจ็บปวดมากขึ้นนะครับพอท่านผู้ชมฝึกไปประมาณสักเดือนหนึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตว่าแขนของท่านผู้ชมจะตรงเหมือนผม ในช่วงแรกท่านผู้ชมจะเป็นแบบนี้ครับ ทำไปแขนก็จะงอแบบนี้มันจะไม่ตรงครับทำยังไงก็ไม่ตรงบางคนก็เข้าใจไปว่าแขนตัวเองยาวกว่าใส่เข้าไปไม่ได้เข้าใจผิด มันเอาเข้าไปได้ครับท่านผู้ชมแค่ยักไหล่ขึ้น ยักไหล่ขึ้นครับ แล้วทำให้แขนตรง ท่านผู้ชมต้องฝึกก่อนนะครับไม่สามารถทำได้ในครั้งแรกไม่มีทาง ที่คุณจะทำให้แขนตรงในครั้งแรกได้ไม่มีทางมันจะต้องฝึกครับ ไปประมาณสัก1เดือนในช่วงที่ฝึกนั้นก็ทำแบบนี้แหละฝึกทั้งงอๆนี่แหละครับแล้วก็พยายามเพ่งไว้ที่แขนนะครับว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรง พึงระลึกเสมอนะครับว่าแขนฉันต้องตรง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 ในที่สุดท่านผู้ชมจะตรงได้ภายในเดือนที่2เพราะฉะนั้นในเดือนแรกฝึกด้วยความเจ็บปวดและทรมาน ในเดือนแรกฝึกไปพร้อมกับความเจ็บปวดและทรมานเพื่อที่จะให้แขนนั้นตรงให้ไวที่สุด เมื่อแขนตรงเมื่อไหร่แล้วจะเข้าสู่กระบวนการรักษาคราวนี้แหละเดือนที่2ที่3จะเริ่มเห็นผลแล้วว่า ความเจ็บปวดเริ่มลดน้อยลงความชาเริ่มลดน้อยลงความทรมานเริ่มลดน้อยลงยาไม่ต้องกินอีกต่อไป จะเห็นผลละเพราะฉะนั้นทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยนะครับ เข้าเดือนที่2ที่3เมื่อไหร่แขนตรงเมื่อไหร่รู้เรื่องนะครับเพิ่มจำนวนการทำเข้าไปนะครับเอาละเป้าหมายของมันคืออะไรทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อน ทำให้กระดูกสันหลังนั้นจัดเรียงใหม่ให้มันอ้าออกให้ได้คลิป คราวนี้เรามาฟังกันว่าเสียงกระดูกสันหลังนั้นมันดังยังไงนะครับผมจะย้ายไมค์นะครับ ผมย้ายไมค์นะครับไปไว้ที่หลัง ผมก็ไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ผมพยายามนะครับให้ท่านผู้ชมได้ยิน ย้ายมาที่หลังนะครับ อันนี้ท่านผู้ชมฟังเสียงให้ดีนะครับ มันจะมีเสียงกระดูกสันหลังนะครับดังกรึบนะครับฟังนะครับ นี่ครับดังแล้ว ดังไปแล้วนะครับกรึบเลย ดังแรงด้วยผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยโคตรได้ยินเลยครับ ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าแต่ผมได้ยินชัดมากครับดังกรึบ นะครับดังโคตรดังเลย อาจารย์ของผมนะครับเวลาทำแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์จะทำดังทุกครั้งเลยและดังแรงมากผมยังตกใจเลยเวลาอาจารย์ทำนะมันจะดังสนั่นมาเลยนะครับเนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้อาจารย์ยืนอยู่ตรงนั้นห่างกันไม่ถึงประมาณเมตรหนึ่ง อาจารย์สามารถทำเสียงตรงนี้ลั่นดังครูบโอ้โหผมโคตรตกใจเลยนะ เพราะว่าตัวผมเองไม่ได้ทำได้ดังขนาดนั้นนะครับผมทำได้ดังในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถ ทำให้ผมนั้นหายกลับมามีชีวิตเป็นปกติได้นะครับนี่คือเสียงสวรรค์ท่านผู้ชมจะต้องทำให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนแบบผมให้ได้นะครับดังครึบให้ได้นะครับ ทำมันดังในข้อที่เป็นหายแน่นอนหาย 100% อย่าลืมนะครับทำเยอะๆเช้า90กลางวัน90เย็น90เย็น9ก่อนนอน90แบ่งเป็น3เซตเซตละ30ครั้งนะครับทำให้เยอะที่สุด สู้กับความเจ็บปวดในช่วงเดือนแรกให้ได้เอาให้อยู่นะฮะถ้าคุณไม่สู้กับความเจ็บปวดในช่วงเดือนแรกนะคุณแย่เอาละแล้วคราวนี้เคล็ดลับท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับนี่คือเคล็ดลับนะผมจะไล่ข้อนะ1 2 3 1แขนต้องตรง ทำให้แขนตรงให้ไวที่สุดอาจจะครึ่งเดือนอาจจะ1เดือนอาจจะ2เดือน พยายามให้แขนตรงให้ไวที่สุดข้อ1ข้อที่2อย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็ง เวลาทำผมต้องการให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อน เพราะฉะนั้นคุณต้องทำตัวให้หลวมอย่าเกร็งอย่ากั้นเจ็บก็อย่าเกร็งมนุษย์เราเจ็บมันจะเกร็งครับเกร็งไว้อย่างนี้พอเกร็งก็กระดูกมันจะไม่ลั่นเหมือนนิ้วผมจะดึงนิ้วนะครับผมเกร็งไว้ยังไงมันก็ไม่ดังใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมไม่เกร็งอะท่านผู้ชมฟังนะเสียงนี้กับเสียงกระดูกสันหลังเหมือนกัน นี่อะเสียงมันจะเหมือนกันอย่างนี้ครับดังแบบนี้เลย ดังแบบนี้เลยครับข้างหลังอะนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเกร็งอย่ากั้นกระดูกจะลั่นนะฮะข้อ2นะข้อสุดท้ายให้ทำแรงๆทำให้แรง แต่มีข้อแม้นะครับท่านผู้ชมจะต้องมั่นใจก่อนว่าแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วคือข้อ1ข้อ2ผ่านแล้วอ่ะ คุณถึงทำแรงๆได้เพราะฉะนั้นข้อ3เก็บไว้ทำในเดือนที่2ที่3เมื่อคุณมั่นใจก่อนว่าแขนคุณตรงแล้ว คุณมั่นใจแล้วเฮ้ยแขนตรง 100% คุณมั่นใจแล้วคุณไม่กั้นลมหายใจคุณโยกได้เต็มที่เลยนะครับให้มันแรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้ไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะยังไงคุณก็ต้องเจ็บอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บมันไม่มีทางหลุดนะครับ เต็มที่ให้แรงที่สุดแรงเท่าที่คุณจะแรงได้นะครับ เวลาเสร็จย่อเข่าครับแล้วดันตัวเองขึ้น ย่อเข่าแล้วดันตัวเองขึ้นนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ที่ท่านผู้ชมสามารถจะพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาท่ารักษา ไปให้สำเร็จแล้วก็ หายได้ไวที่สุดนะครับนี่คือการพัฒนาของท่านะครับ กว่าจะคิดกว่าจะค้นได้นะครับท่านี้ใช้เวลา3 ปีท่านผู้ชม ท่าที่ผมนำมาสอนท่านผู้ชมนะใช้เวลาคิดค้น3 ปีลองผิดลองถูก3 ปีครับอาจารย์โสพลแซ่เจงเป็นคนคิดและทดลองด้วยตัวเองนะครับสู้กับมันอยู่อย่างนั้นนะไม่รู้ถูกทางหรือเปล่าแต่ก็ทำทำจนกว่ามันจะ สำเร็จในที่สุดสำเร็จครับ3 ปีผ่านไปกลับมามีชีวิตใหม่ได้เหมือนเดิมผมก็โชคดี ที่กลับมามีชีวิตใหม่ได้นะครับ คราวนี้ผมจะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆอีกท่าหนึ่งนะฮะก็คือท่านี้แหละท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าตอนที่ผม เอามือหันเข้าหากันนะอย่าเอามือหันออกนะหันเข้าหากันเลื่อนลงมานะครับพอใส่ปุ๊บนะตอนที่ผมย่อเข่าแล้วดันแขนเนี่ยช่วงย่อเนี่ยแขนยังไม่ทันจะ ขายังไม่ทันจะตึงอย่างนี้นะช่วงย่อเนี่ยท่านผู้ชมสามารถโยกได้ด้วยนะครับเนี่ย โยกทั้งย่อๆอย่างเงี้ย เนี่ยโอกาสก็ดังสูงนะครับเนี่ยโยกอย่างนี้นะครับทั้งย่อๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่ดังแล้วเห็นไหมกึ๊บ เนี่ยโยกทั้งย่อๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ได้ โยกทั้งย่อๆเข่าแบบนี้ก็ได้นะครับหัวใจของมันก็คืออะไรแขนต้องตรง แขนต้องตรงทำตัวหลวมๆอย่ากลั้นลมหายใจนี่คือหัวใจของมันนะครับว่าโยกแบบย่อๆอย่างนี้ก็ได้โอกาสดังสูงมากโอกาสดังสูงมากๆลองดูนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่พิเศษที่สุดแล้ว นะครับอ่ะต่อไป ถ้าเกิดติดเตียงอย่างผมจะลุกขึ้นมาทำท่านี้ได้ยังไงวะนะ ถ้าคุณติดเตียงคุณไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาทำท่านี้ได้ไม่มีทางเพราะอะไรอะ ไอก็เจ็บจามก็เจ็บแล้วจะมาลุกได้ไงจริงไหมแค่ลุกขึ้นมานั่งก็ปวดแล้วโอ้ยไม่ไหวหมดสิทธิ์ที่จะยืนทำเพราะฉะนั้นจึงมีท่านอนทำให้ไป5ท่า ใครที่นอนติดเตียงลุกไม่ไหว ทำ5ท่านี้ก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมาทำ เชิญชม ท่านอน5ท่าครับอ้าวมาท่านอนท่านผู้ชม เริ่มต้นด้วยท่านอนคว่ำ นะครับท่าที่1เลย โอ้ยเนาะ นอนคว่ำไปครับแล้วก็เอาศอกขึ้นมาชันไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ30วินาทีนะครับท่าแรกเนาะ นี่ท่าแรกนะครับ ท่าที่2ครับทรมานกว่าท่าแรกหน่อยนะ ให้ท่านผู้ชมครับเอามือนะวางไว้ที่ประมาณศีรษะ นะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยครับท่าที่2เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับปื๊ดนี่ครับ ให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับท่านี้ทรมานกว่าท่าเมื่อกี้2เท่า30วินาทีครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับ30วินาทีนะครับอ้าวพอครบก็พอครับโอ้โหเวลาทำทรมานนะคนที่เป็น เหงื่อนี่ไหลมาเม็ดบัลล่มเทิมเลยจะสั่นเลยนะอย่าเกร็งนะอย่าเกร็งอย่ากั้นลมนะครับแล้วก็พอครับ30วิ ท่าที่2นะครับ2ท่าไปแล้ว ท่าที่3ครับท่านผู้ชมนอนหงายแล้วนอนหงายแล้วนะ ทำไมพื้นที่มันไม่อำนวยแล้วเกินเอา ฮึบนอนหงายอย่างนี้นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวมองไม่เห็นขา เจริญพร แบบนี้นะครับ โอเค โอเคโอเคท่าที่3ครับท่านผู้ชม นอนหงายครับนี่นะฮะ จากนั้นก็ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งเอาข้างนี้ไขว้ครับไขว้แบบข้างอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างไหนไขว้พับเพียบลงไปครับ พับเพียบไป เพียบไปนะครับแล้วก็เขย่าครับ เขย่าข้างไหนที่เอาไปไขว้ก็เขย่าครับเขย่าให้เข่าไปติดพื้นให้ได้นะ30 ครั้งครับถ้าเกิดมันมีเสียงดังกรึบเมื่อไหร่มันจะโล่งนะครับ เขย่าไม่ไหวก็ใช้มือช่วยเขย่านะครับ ใช้มือช่วยเขย่านะครับ โอเค ต่อมาก็อีกข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ชันใช่ไหมข้างนี้ก็ไขว้ไขว้ก็พับลงไปครับแล้วก็เขย่า30 ครั้ง ถ้าเขย่าไม่ไหวก็ใช้มือครับช่วยเขย่าช่วยกดนะครับ หรือถ้ามีญาติพี่น้องก็ช่วยกดอะไรนะเขย่าไปให้ได้30 ครั้งนะครับแรงๆนะให้เข่ามันติดพื้นให้ได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบมันจะโล่งนะครับนี่ก็คือท่าที่3นะครับ ง่ายๆเนาะข้างละ30 ครั้งเอาละต่อไป ท่าที่4นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีชิดเก้าอี้นะครับ ถ้าเก้าอี้ไม่มี หาใครสักคนก็ได้ครับนอนใกล้ๆชิดแล้วก็ เอาขาพาดไปครับพาดเตียงพาดเก้าอี้นะพาดไปนะ จากนั้นก็ใช้มือครับใช้นิ้วชิดติดกันหันเข้าหากันนะนิ้วหันเข้าหากันนะแล้วก็ไปทาบไว้ที่ขอบเกงในครับจากนั้นก็ดันไว้ครับ ดันค้าง30 วิ ถ้าใครดันค้างไม่ไหวก็ดันอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นจังหวะแต่ดันค้างจะดีนะ30 วินาทีนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับให้แขนมันตรงแนบลำตัวให้ได้นะครับดันค้างไว้มันจะยืดกระดูกสันหลังออกนะครับอย่างนี้ครับ30 วิก็พอครับท่าที่4ง่ายๆเลยเนาะท่าสุดท้ายครับมีแค่5ท่านะท่านผู้ชม ท่าสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนั่งบน ส้นตัวเองนี้นะครับแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ครับเอานิ้วชิดติดกันแบบนี้ เห็นไหมหันเข้าหากันนะครับแล้วไว้ที่ขอบเกงในเหมือนเดิมครับดันหน้าขาไว้นะครับจากนั้นก็ยกก้นให้พ้นส้นนะครับแล้วก็โยกลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันแขนลงไปด้วยนะครับเวลาโยกก็ดันลงไปครับ ทั้งหมดก็30 ครั้งนะครับ ดันลงไปนะครับโยกแล้วก็ดันลงไปนะครับ30 ครั้งให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อนให้ได้นะครับให้มันดังกรึบให้ได้นะครับไม่ดังก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ทำนะฮะ30 ครั้งก็พอครับแล้วก็ครบท่านอนทำโอเคครับ นี่ครับที่ท่านอน5ท่าที่ทำให้ผมยืนขึ้นมาได้และรีบทำท่ายืนทำนะฮะท่านอน5ท่าสำคัญนะครับสำคัญ ใครก็ตามนะที่ยังทำท่ายืนไม่ได้ทำท่านอนไปก่อน มีหลายต่อหลายคนที่เป็นไม่มากนักทำท่านอนหายได้เลยเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอยู่นะครับ คุณสามารถทำท่านอนบวกท่ายืนผสมกันไปแต่เน้นท่ายืนเป็นหลักนะครับทำทั้งท่านอน5ท่าทำทั้งท่ายืนด้วยทำผสมกันไป คุณจะหายไวขึ้น ทำให้เยอะที่สุด ทำให้เยอะที่สุดเจ็บปวดแค่ไหนคุณต้องทำ ถ้าคุณอยากกลับมามีชีวิตใหม่ กลับมาเดินเล่นตามสวนสาธารณะกลับไปเดินซื้อของตามห้างไปเดินตามตลาดนัดกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมคุณต้องอดทนและคุณต้องทำมันให้สำเร็จ เพิ่มจำนวนในการทำเข้าไปนะครับ ทำให้แขนตรงไวที่สุดถ้าคุณอยากจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเหมือนผมนะครับ คุณจะต้องสู้กับมันอย่าท้อแล้วถ้าเกิดใครเกิดความท้อแท้ ดูคลิปผมแล้วอ่านคอมเมนต์เยอะๆคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละอ่านเยอะๆท่านผู้ชมจะเห็นคอมเมนต์ครับหลายๆคอมเมนต์เลย ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหาย เยอะไปหมดนั่นไม่ใช่หน้าม้าผมไม่รู้จักท่านผู้ชมอ่านคอมเมนต์เหล่านี้นะครับท่านผู้ชมจะมีกำลังใจมากขึ้น ขอขอบคุณทุกท่านที่มาลงคอมเมนต์ให้นะครับทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอะไรก็ตาม เป็นคอมเมนต์เป็น story ที่ท่านมาลงนะมันมีพลังมหาศาลเลยครับที่จะส่งต่อให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ที่เขาอ่านแล้วเขามีพลังขอขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละครับใครที่ชอบผมนะครับศรัทธาและรักในตัวผมนะครับ สามารถสนับสนุนผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับ ตัวผมเองจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ผม ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปและผมยังไม่สามารถจะใช้ชีวิตรอดจาก เศรษฐกิจในยุคนี้ได้นะครับ ตัวผมเองก็ย่ำแย่นะครับ ก็มีรายได้เล็กน้อยๆนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นความสำคัญของผมนะครับอยากจะตอบแทนผมที่ไม่ต้องไปเสียเงินรักษาเป็นแสน4 3 5 แสนเนี่ยนะครับเป็นหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับช่วยผมได้นะครับ10 20ผมก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วนะครับผมเป็นผู้ให้ท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมให้ผมบ้างก็ได้ลองสลับกันดูนะครับท่านผู้ชมจะรู้สึกดีขึ้นนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับเพื่อที่คลิปนี้จะได้ส่งตรงไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ ที่เขาเป็นอยู่นะครับเมื่อเขาได้คลิปวิดีโอนี้แล้วมันก็เหมือนแสงสว่างครับท่านผู้ชม มืดแปดทิศมิดแปดด้านนะไม่รู้จะไปทางไหนเลยแต่กลับเห็นคลิปนี้ที่ท่านผู้ชมส่งไปนะครับเขาก็โชคดีท่านผู้ชมก็ได้บุญผมก็เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ในช่วงที่ท่านผู้ชมเป็นนะครับจิตมันจะตกนะครับสมองมันจะยุ่งเหยิงนะครับวุ่นวายไปหมดสมาธิจะไม่มีนะครับ อารมณ์จะแตกซ่านนะครับอะไรๆก็จะหงุดหงิดไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นควบคุมจิตใจให้ดีนะครับด้วยการนั่งสมาธิครับ นั่งสมาธิวันละเริ่มต้นนะครับวันละ20วินาที เริ่มต้นวันละ20วินาทีนับ1ถึง20ลองนั่งดูหายใจเข้า พุทหายใจออก ช้าๆโทแค่นี้ครับหายใจเข้าพุท หายใจออก โทแล้วไม่ต้องคิดอะไรนะครับสัก20วินาทีจากนั้นค่อยๆเพิ่มเป็น30 40ค่อยๆเพิ่มเข้าไปใครนั่งได้ถึง1นาทีคุณจะมีสมาธิที่ดีมีจิตใจที่ดีมีความมุ่งมั่นที่ดีสามารถรักษาตัวเองหายได้ว่องไวมากขึ้นเพราะฉะนั้นนั่งสมาธิเยอะๆนะครับ ฝากไว้อันนี้สำคัญนะครับเอาละครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมจะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าหลายๆท่านมีคำถามอยู่ในใจนะครับผมจะตอบให้ผมจะเดาคำถามขึ้นมานะครับ1 ไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นทำได้ไหมทำได้ครับท่านผู้ชมทำได้นะฮะถ้าคุณทำแล้วดีขึ้นทำต่อไปเถอะครับนะครับสอง เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น แล้วทำไม่เห็นหายสักที ท่านผู้ชมลองนึกดูก่อนนะครับ ในช่วงที่ท่านผู้ชมทำเนี่ยในช่วงที่ท่านผู้ชมทำปฏิบัติตามผมเนี่ย อาการดีขึ้นไหม ดีขึ้นมากไหมนะครับ แล้วสิ่งที่ผู้ชมทำอยู่เนี่ย กับงานที่ผู้ชมทำอยู่เนี่ยอันไหนมันมากกว่ากัน คืองานที่เราทำประจำมันส่งผลให้เป็นมากขึ้นใช่ไหมแล้วถ้ารักษาก็ไปรักษา ถ้าเกิดเรารักษาน้อยกว่า แล้วทำงานมากกว่า ยังไงก็หายยาก ไงก็หายยากครับ แต่ถ้าเกิดเรารักษามากกว่า แล้วทำงานน้อยกว่า มันจะหายง่ายขึ้น แต่จะทำอย่างนั้นได้ยังไง ก็อดตายสิใช่ไหมงานต้องทำเงินต้องใช้ เพราะฉะนั้นทำไง ก็ทำงานมากขึ้น แล้วก็รักษามากขึ้นไปด้วยพร้อม ๆ กัน จบ ไม่ต้องสู้กับมัน ถูกไหมครับคำถามดีนะคำถามสุดท้ายครับก่อนจากกันไปผ่าตัดมาแล้วทำได้ไหม คำถามโคตรดีเลยนะครับ ถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วนะครับ มี 2 กรณีนะ1มีเหล็กอยู่ข้างใน 2 ไม่มีเหล็กอยู่ข้างใน ถ้าคุณไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะครับ คุณทำท่าผมได้เลย แต่แผลคุณต้องสมานก่อนนะครับ คุณถึงจะทำท่าผมได้ แล้วคุณจะดีขึ้นแน่นอน ผมตอบอ้างอิงจากใต้คอมเมนต์นะครับ สองถ้าคุณผ่าตัดแล้วมีเหล็กอยู่ข้างในอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะผมไม่รู้ ผมไม่ทราบจริง ๆ ว่าถ้าทำแล้วเหล็กมันจะหลุดหรือมันจะเกิดอันตรายอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อน โอเค โอเคไหมครับคำถามชัดเจนนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีประสบความสำเร็จในการทำท่าผมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่น อดทน สู้กับมัน เราต้องกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม เราจะไม่เจ็บปวดไปจนวันตาย เราจะต้องหายก่อนที่เราจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นสู้ผมหายได้ท่านผู้ชมก็หายได้ สวัสดีครับผม